นี่พี่น้อง ค้างคันแท่หน้า
เพิ่นว่าเราบ่เห็นเพิ่น
นี่ นี่ กราบทักทายสบายดี พบกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสาวดาวน้อยคือเก่า มื้อนี้กะดาวกะสิพาไปหาอยู่หากินคือเก่าได้พี่น้องเอ้ย ว่าสิลงทงลงท้าพุ่นแหละว่าสิไปหาการเบิ่งจีนายลงเบิ่ง มื้อนี้น่ะอากาศก็ร้อนแน่ ก็เลยว่าสิไปหาการหาหยังลงเบิ่งพี่น้องเอ้ย ปะไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกันมาหรือบ่มานั่นเลยก็ไปเบิ่งน้ำกันเลย ตัดภาพมาตอนนี้ก็ลงมาฮอดทงแล้วพี่น้องนี่ ฮอดทงบอนสิการเลย มากับสองคน มากับน้องสาว มากับสาวขันน้อยเพิ่น เดี๋ยวเฮาหาเลาะกันแถวคันแท่หน้านี่แหละที่ไหนก็ได้ ได้ยินแต่เสียงฮ้องยังบ่เห็นตัว สิมีบ่ได้ละ
เห็นแล้วอยู่ แย่ก่อน
แย่เลยทางนั้นแย่จีนาย ท่านบ่ โอ้โห ตัวแรกแห้งมัน
ไปแล้วไปแล้ว นี่
ตัวใหญ่อยู่บ่
นี่
นี่ตัวใหญ่เลยได้พี่น้อง มีปีแล้วเนาะ ไป ลุ้นเบิ่งน้ำกันจ้ะ สิมานอยู่บ่เนาะ ปีนี้ยังบ่ทันได้มาจ้าเธอพี่น้องเอ้ยหากะสิลองเบิ่งหานี้แหละมาแต่ละเธอก็มาการเทศเดี๋ยวมื้อนี้เนี่ยสิลองเบิ่ง แมงจีนายลองเบิ่ง จีนายหรือว่าจิ้งหรีดนั่นแหละ เอิ้นบ่คือกันบ้านดาวนะเอิ้นว่าจีนาย การเลาะตามคันแท่หน้าพี่น้อง นี่เห็นแล้วนี่อยู่นี่ ตัวใหญ่อยู่เลย นี่ ได้มาแล้วได้มาแล้ว มาเลิกกับการแต่เครียดแต่มันนี้นะพาการที่ไหน ให้เห็นเครียดก็เอาคือเก้าได้โมเมนต์ได้เอาที่ไหนก็ได้ เอาทุกอย่าง พอแต่เว้าสุด นี่เว้าพอแต่สุดความเห็นเครียดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวดาวขอจับเครียดไปนำเด้อ เห็นเครียดก็เอาเครียดคือกัน เครียดขาค่ำพี่น้อย นี่ เครียดกระจับที่ไหนกะก้าน เครียดกับตัวใหญ่ๆเดี๋ยวนี้นะ นี่นะแค่น้อยก็ได้ เขียดตัวใหญ่ตัวตึงเลยพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงฮ้องจีน่ายกะ นี่ตัวนี้ก็ได้ ก็พับอุ้ยบ่ทันจ้ำ โอ้ย ลักเติมเนาะ ปาด <laughs> การจีน่าเห็นเขียดวันนี้ผู้เขียดขาค่ำ
เอาเบิดทุกอย่าง
เขียดก็เอาได้ ผู้ทางนั้นกะพี่เลือกแกว่งไม้อยู่แรงๆอยู่
เอาเห็นแค่หน้าใหญ่
ผู้เห็นเขียดหน้าให้อ้าว นี่พี่น้อง ค้างคันแท่หน้า
เพิ่นว่าเฮาบ่เห็นเพิ่น
สาวคันน้อยหมานเขียดหน้าพี่น้อง เขียดหน้าเขียดโม
อืม
บริษัทบ่ซื้อไปเลยว่ามาการจีน่าเห็นเขียดก็เอา
วางได้ได้
ไปไปกันต่อ บ่อ๋อบ่จ้าแล้วมันคุบก่อนจังเว้าได้ เว้าก่อนถ้ามันไป เพิ่นได้ยินบ่ได้ใด มาแต่เก้าผักก้านแต่เขต มาวันนี้ เป็นบรรยากาศลองเบิ่ง หาจีนายไปนำ หาบ่ค่อยเห็นไปเลยได้จีนายกะ แม่นสัตว์ว่าหลาย ยังบ่ทันอ้อหลายขึ้นละแม่น ตกละลามาเสือคือมาแต่เก้านะได้หลายแท้ ตามคันแท่หน้านี่นะ หลายหลายมากละดับสลานอยู่ หลานก็มานะมาแล้วครบหลานอยู่นี่พี่น้อง เบาลิงเพิ่นมากับพอเพิ่น
มื้อนั้นก็เห็น
เพิ่นว่าเพิ่นได้เขตหลายเบาลิงนะผู้
การแบบเลาะไปเลาะไปนะนะสระแบบนี้แหละมันก็ปุดออกมา
ได้จะไปเยี่ยมเมืองคองเพิ่นพี่น้อง หลายคือเพิ่นเว้าอยู่ว่าเพิ่นว่าเพิ่น ได้เขตหลายว่าเพิ่นนะเพิ่นบ่สาวดาว
โอ้ยเสียงจาก
บ่ได้ไปมาเลย
ลิงมาลัดเทศลิง
พี่เลอ ไปลัดเนาะอย่าเขาน้อยเพิ่นได้ช่องโต
สองโตเลย
เฮาหูนี่บ่
อืม
โอ้นี่เห็นเฮาโตมันโจะก็ได้น่ะ นะ
ไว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  จบอันแม่
เขตหน้าใหญ่
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ได้ตัวหนึงอาดไว้อีก
มันขึ้นมา เอาตึงยารัดเอา
เฮาอีหล่ะ
ปลีเชอลิงเดนะเห็นแล้ว
เจอ
นะผู้ง่ายบ่มาเช้านี้บงขวาน่ะ
เออ
เออ
พอใหญ่กว่า
<laughs>
ง่ายอยู่
เออหูนี่แหละอันนั้นนะ กอบจกมันนั้นมานะเด้
เห็นบ่
มันก็ไม่เท่านะ เด้
อืมสองโต
ตัวนี้ก็ใหญ่
หมดละ
หมานเนาะ
เอามันยังมาเงื่อนบ่ค่อยได้เห็น
<laughs> ทำความเอามาการจีน่าย แต่แต่เขตบาทนี่
การเครียดเด้อประกันที่ไหน
บ่ไปตามแผนเลยพี่น้องเอ้ยบ่เห็นจีน่ายนะ
ที่ไหนบ่มี
บ่มีซ้ำ
ลงได้เลยนะ
นี่เพิ่นลี
เอาที่ต้มได้
เดี๋ยวมันสิไปแย่งปีกมัน
นี่ เขตหน้าผู้ข้างดำ
ลงน้ำสร้างแล้วหมดจ้ะ
เออมันก็
บ่แม่นเขตแม่
อี หาที่คอย ปีงข้าว
เห็นแจงตาเห็นหน้าพี่น้อง เบิ่งจะเป็นตาใหญ่อยู่ตัวนี้นะไปเบิ่งเคอๆกัน นี่ ใหญ่อีหลี เขตหน้าแม่ตัวนี้นะมันกับตัวใหญ่เน้น ใหญ่กว่าฮักก้อนนะก้อนนั้นมันเขตภู ตัวบ่ใหญ่ที่เขตแม่นะมันสิใหญ่กว่า นี่ อันนี้เขตหน้าแม่ ค่อยเห็นแต่แสงตาเพิ่นหยางมาเบิ่งคือๆ ฮะบอลิงเห็นอีแล้วพวก เขตอ้อหลายมื้อนี้นะพี่น้องอากาศมันร้อนแห้งเลย ร้อนร้อนกลางเว้นก็ได้อยู่ก็สิบ่ได้ กลางคืนนี้ก็นอนเนี้ย นอนแห้งและดาวว่าลงมาทงมาหาการ คืออากาศมันเย็นๆได้ยังเมื่อนอนคือสีพอดี อยู่เฮินก็นอนก็เนี้ยนอนบ่หลับมันร้อนนะ ก็เลยลงมาหาเลาะการตามทงนี่แหละ หาการเครียดการจีนาย มาหาอยู่หากินแถวนี้ก็ค่ะ ดึกๆอากาศมันเย็นแล้วก็ คอยเลาะมือ เฮ็ดนี่ที่หน้าแม่ก็จืด ดู ดูดิ
เสียงรถมันมวยกัน
เออ แอนแต่แงกอยู่ ลีอยู่ตามแพมขั้นเนี่ย
นางเอ็นเอ็น
มันสมได้เขตอ้ออะไรได้มันนี้นะ
นี่ของไอ้ก็
ว่าจีน่ายค่ะบ่ค่อยเห็นเลย จีน่ายยังบ่ทันได้อ้อเนาะ ยาลาก็นี่ผู้ ยังไปทางเลิกก็เห็นแต่เขต นะนี่ก็ได้ เขตหน้า นี่
เฮ้ยวะ มันอยู่แบบนี้เนาะ ฮะ ไม่ได้
เขตหน้าเขตหมู
หาเรื่องเลย
อืม
เออมันได้คือเสือเขาหน่อย
เขตขาค่ำอันนี้ก็ได้ ลีอยู่นี่นะ นี่ นี่ เก็บเขตขาค่ำก็เด้อ
ไปเบิ่ง
บ่แม่นดอกเกน่ะยาแมงมุมใหญ่
นี่นะแม่กินได้นะ
เอา
นี่นี่
เดี๋ยววะ
ยำลุง
พอแห้งก็เห็นตัวหนึ่งกินได้นะ
ว้ายเฮียมา
เอ้าเอ้าเอ้าผู้นี้พออยู่หลังนี่ไฟเห็นเขียดบ่นี่ เขียดไปเลยเห็นหน้า หมานตลอดเพิ่นนี่
มา
จักโต
ตัวเดียว
บอกอย่าว่าเฮาหลายคือ เบาหยานเพิ่นว่าเฮาก่อนได้เต็มขุมว่ะ
เต็มขุมทั้งกระปูแล้ว
ใหญ่บ่
ตัวบริใหญ่เลยนี่
ตัวน้อย เอออากาศร้อนเขตออกเนาะ ไปทางเลิกก็เห็นแต่เขต ที่ไหนจะบุแม่นสัตว์เห็น สงสัยสิได้เปลี่ยนแผนแล้วบัดนี้พี่น้อง สิได้ไปการเขตเลยเด้อบัดนี้เด้อ ฮะ เลาะขึ้นทางเนินๆพุ่นแล้วปุ๊ เขาเบาลิงเลาะขึ้นก่อนเลย หักกระยางขึ้นน้ำหลัง เพิ่นว่าว่าทางเหนือเพิ่นน่ะหลายวะเครียดได้ ที่ไหนเชอบ่ค่อยเห็น ปะไปเบิ่งน้ำกันเลย หลายสมบอลิงเว้าอยู่บ่ เอาไหมชิเลอ
นี่แล้วก็นี่
เครียดไปโล
เขตเขตเขตหลังค่ำ
ยังเครียดขาค่ำพี่น้องนะ นี่ ช่องโต บอลิงเพิ่นเห็น
ก้อนตัวนี้
อืมบอลิงคนมาน เห็นดุเท่าใดเพิ่นใด ผู้
อืม
น่ะ หาขาได้บ่
ไป
ผู้คองกับบักใหญ่ๆคองใหญ่เลยคนละ อ่าเต้า มานะบอลิงเนาะ ไอ้ขาค่ำกับไข่เมื่อละได้ตัวมึงใหญ่ๆเด้อ สีหอดเดินห้าแล้วเขตก็เริ่มไข่แล้ว ตรงนั้นก็เดินหกกับฝนตกแล้วนี่ เห็นอีกแล้วไหมจีนาย อุ้ย ผู้ ไหวขนาดโป๊เผานะ ฮะ ว่านบ่ได้ทันเลยฮัน อ่าหน้าตัวนะก็อยู่นะฮันนะมีช่องตัว ฮัน นี่ได้แต่ตัวนี้ตัวนั้นบ่ได้ทันเลยได้แต่ตัวใหม่ ตั้งไว้อะไรได้ น้ำดีก็คุบบ่ทัน ฮัน บ่ได้ได้ดอกบัดนี้เสือ โหลงไปเฮาเฮาหน้าเลยบัดนี้ ฮะ <laughs> โอ้ยนอสินายนอ เพื่อสิได้ เมื่อแม่ไง คุบจะเข้าไรบ้านยังบ่ทัน มวยบ่ไหวก็บ่ได้อหลีนะ เนี่ย ได้ยินแต่เสียงฮ้อง บ่เห็นกระตุ จิตจิตติดติดอยู่ ผู้เขาบลิงรอทางเหนือพุ่นเลย เพิ่นเอาหาการเขตโดยเฉพาะบลิงนะ จีนายเพิ่นบ่เก็บ แต่ดาวเก็บจีนายแน่ เขตก็เอา ก็เลยไปซาๆได้หน่อยนึง จีนายไผ่อยู่ตามคันแท่หน้าแบบนี้ เขตเพิ่นจะอยู่ตามไหหน้า บ่อนสมๆ นี่เขียดขาค่ำ อันนี้ก็จีนาย อยู่คือกันเลยแบบนี้ทั้งเขียดทั้งจีนาย
โอ้สูงเด้
อืมเขียดขาค่ำ
โอ้ เขียดน้อยตุย อืม อะไรได้
เฮลลิง
นะ
พี่เด้อ
เขียดหลังค่ำนี่
แม่นบ่
เนี่ยลีเขียดหลังค่ำจะข้อมันจะกระโดดไก่
โดดไก่บ่ เล่นนะตัวนี้กันนี่ นี่
ไปแล้วขึ้นหน้าขึ้นหน้า
พี่เด้อทางนั้นเห็นแค่หน้า
ขึ้นหน้า
นี่ห้องเต็ง
โอ้ สำคัญเห็นแค่หน้าพี่น้อง ไลค์แค่หน้าเลยทางนั้น
นี่
เฮลโล
เขียดหลังค่ำ
เออเบาลิงได้เขตทางค่ำชิเลอร์คองเจ้านะว่าได้เขตลายเบิ่งคอยเบิ่งได้ไหม เบาลิงเพิ่นว่าได้เขตลายพี่น้อง เบ้อหลายลี่ เขตน้อยเขตใหญ่นะเบิ่งดูพี่น้อง อืมเบาลิงหากินหมานได้เนาะ โอ้การนี่เลิกเก่งเถอะเจ้านะในเครื่องคลองนึงนะคลองกับบางใหญ่นะพี่น้องเอ้ย ตั้งหมานอะไรบลิงนะ โอ้ได้หลายก็ชาวดาวอีก ตอนนี้ก็เฮากับมือเลยพี่น้องเอ้ยนี่ กำลังง้างมือ บลิงก็ว่าจะนอนแล้วดึกเติบละ เฮาก็กำลังมือตอนนี้เครียดเฮาก็ พอได้อยู่ได้พอกิน ก็เลยพาเดี๋ยวมือแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮามาเทาะเบิ่งเขตที่เฮากันว่าสิได้น้อยได้หลายเบิ่ง มาเทาะเบิ่งมานี่ สองคนแล้วเนาะ อันนี้ของสาวขันนะ ของน้องสาวสาวขันน้อยเพิ่น นี่ เขตนะ ให้ประมาณนี้ อุ้ยจีนายไปแล้วเนาะ จีนายเสือบ่แม่นซะได้ เองมาเบิ่งของสาวดาวพี่น้อง <laughs> นี่ เนี่ย ประมาณนี้แหละ หมูหมานไปเลยได้มื้อนี้ได้ สองคนนะได้ซ้ำนี้นี่นะ ส่วนหลายก็ได้เขตนั่นแหละจีน่ายซื้อบ่ได้ เอาไปเนี่ยมันโมเมนต์ซันนี่ไปเลยจีน่ายยังบ่อ้อ ลากว่านี้อีกจังหน่อยพุ่นแหละคือสิได้ สำหรับวันนี้กับบ่มีพี่เลยลายพี่น้องดาวขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละ พบกันคลิปต่อไป ไปแล้วบ๊ายบาย